ปีกายเป็นไงผลผลิตเฮาโอเคอยู่ครับ
ผลผลิตก็ได้ดีอยู่ค่ะสองรอบก็330,000อยู่
สองรอบได้330,000
แม่นค่ะรอบที่สองเฮาบ่ได้หดน้ำนี่มันสิได้แสนกว่าได้อาจารย์10ไร่ก็ได้แสนอยู่
โอ
และถือไร่ละหมื่นก็ถือว่าคุ้มอยู่เฮาบ่ได้หดน้ำนะคะ
้ ครับ
ฉีดแต่ฮอร์โมน เปลืองน้ำเฮาก็บ่ได้เปลืองเลยบ่ได้หดเพราะอันนี้เลย
โอ้ตัวนี้ระบบน้ำแม่กับฟังที่นี่คันแท้ไปเลยบ่
แม่นค่ะตัวนี้ข้างนี้อยู่ข้างแท้มันสิมีร่องเดียว
กดฟังไปเลยครับพี่น้อง
ตัวนั้นมันงานใหญ่งานนั้นมัน3ไร่ จ้ะฝังไปนำคันแท้
นี่ครับ ฟังไปคันแท้แล้วครับก็ต่อไป
จ้ะ
สปริงเกอร์แม่ฮดแต่ละเทือนี่ฮดเทือละจักเสานี่จักต้น
หดเทื่อละเก้าเสาค่ะ
เก้าเสา
จากหันมาหันน้ำมาหอดเก่าร่องละเก่า
โอ้ เทือละเก้า
แม่นค่ะตอนนี้ก็หดข้าวเดียววิทแวดแวดแวดใส่กะข้าวเดียว
เฮาฮดโดนบ่แต่ละช่วงแต่ละช่วงหรือเปียกกันใหญ่ไหมบ่
เอาซุ่มนะจ้ะถ้าเป็นข้าวโพดใหญ่เฮาก็นักไปเรื่อยถ้าโพดน้อยจังซี่เฮาก็หดพอซุ่ม
พอซุ่ม โอ้เขาเป็นงามบ่โทษบ่นี่
ๆเขานั่นดำนั่นงามๆงานเดียวนี่ก็ได้หลายหมื่นแล้ว
งานเดียวนี่นะ
แม่นค่ะนี่มีฮอดต้นไม้นี่
ป๊าด
ปีกายได้เกือบ40,000
เฮ็ดนาเนี่ยตอนนี้ประมาณจักไร่เนี่ย2 ไร่
3ไร่อยู่
3 ไร่เนาะ
นี่มาฮอดนี่3ไร่อยู่นี่ต้นไม้นี่
นี่คือผลพลอยได้จากการเฮ็ดไอ้ข้าวโพดครับ
แม่นมันไปได้ดียามเขาอยู่ค่ะแม่นดูดำเอานะจ้างเขาเจ้าดำก็บ่เบิดหลายดอกสอง
เพราะว่าดินมันงามอีหลีเนาะดินนี่เฮาปลูกมาหลายปี
แม่นดำข้าวเดียวมันก็งามแล้วมันบานใบมันก็บ่หลายมันสิมีแต่ห่วงเฮาดำมันบ่คือเฮาหว่าน
โอ้นะครับ นี่
ใครอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งจ้ะมันก็เฮ็ดบ่ยาก
ลองเบิ่ง ของคุณแม่น่ะบ่ได้ยากเลยนะครับ
ถ้าเฮาเข้าใจแล้วมันก็บ่ได้ลำบากแฮงดอกจ้ะมันก็ยามมื้อแลงก็ฉีดยาฮอร์โมนมันก็เป็นปกติมื้อใดบ่อยากฉีดนี่3มื้อแล้วเมื่อยบ่อยากฉีดก็คืออยู่ค่ะ คือเฮาก็บ่ต้องไปเน้นกับมันถ้าเฮ็ดใหม่ก็บ่เข้าใจก็ยังสิวุ่นนำมันแหน่อยู่ดอก
ครับ
ถ้าพอเฮารู้ทางมันแล้วก็บ่ปานใด
สวัสดีครับพี่น้องเกษตรอีสานคนรักป่าพอกับพี่น้องคือเก่าครับ วันนี้พามาชมข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งครับที่เพิ่นเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ เทื่อนี้มาเร็วนะครับมาเบิ่งตอนเพิ่นปลูกใหม่ๆว่าเพิ่น ดูแลจังไดนะครับมันเป็นจังไดสภาพข้าวโพดเพิ่น นะครับคือยังได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้หลายนะครับแปลงนี้ครับนะครับผม
<laughs>
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผม แนะนำตัวกับพี่น้องเฮา คุณแม่
แม่ปุ๋ยจ้ะ
แม่ปุ๋ยเนาะ
จ้าแม่ปุ๋ยสาครวงศาทุ่มคือเก่าล่ะค่ะ
ครับผมอันนี้บ้าน
สะดอกคูณ
สาดอกคูณเนาะ
จ้าจ้า
ครับผม พี่กายมาสัมผัสแม่เท่านึงนะครับ
จ้า
หนึ่งซึ่งว่าพี่น้องที่สนใจนะครับความรู้จากคุณแม่นะครับที่ได้แนะนำพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับปีนี้ก็เลยมาเบิ่งแรกๆว่าคุณแม่ปลูกข้าวโพดพันธุ์ไหน
<laughs>
ปีนี้ใช้พันธุ์เก่าอยู่บ่ครับ
แม่นค่ะปลูกพันธุ์เก่าค่ะ
แปซิฟิก
จ้าแปซิฟิก339คือเก่าค่ะ
339 สูตรคุณแม่เนี่ยคือสูตรห้างแม่นบ่
<laughs> ห่างกูมูอีหลี
นี่ครับมาเบิ่งตอนเพิ่นปลูกใหม่นี่ห้างบ่ครับพี่น้อง
ห่างจนหมู่เบิ่งบ่ได้พุ่นล่ะ ห่างเนี่ยเห็นกะล่องกะแลงคือเก่า
70 เพิ่นว่านะครับ
75 พุ้นเด้
75 พุ้นนะครับ
แม่นค่ะ
บ่ได้ปลูกถี่นะครับ
ลางหม่องหมู่ว่าเป็นเม็ด เขาเจ้ามาเบิ่งเขาหัวขวัญอยู่นี่ เฮ็ดจั่งใดล่ะ
ห่างบ่พอครับ ลางหม่องก็บ่เกิดคือกันนะครับ นี่ครับ
บ่เกิดซ้ำเด้ นี่มาเบิ่ง สามเอา
โอ้ ได้สามพร้อมบ่แม่
จ้า แม่น สามเนี่ยนะ ต้นน้อยๆ ที่มันบ่ทันหมู่นั่นสาม มันเป็นดินสาดินโพนแล้วมันอยากแห้งแฮงกว่า
นี่เบิ่งสภาพดินเพิ่นครับ
ปลูกมื้อเดียวกันพุ้น แม่นบ่ของน้องแบบหนาตึบเลย อันนี้เป็นจั่งซี้ตลอด
นี่ครับ
บ่เคยเป็นนางเอกจักเทื่อดอกยามปลูกนั่น
ข้าวโพดได้จักมื้อแล้วแม่นี่
ข้าวโพดนี่ได้ ว่าแม่น 19 มื้อบ่อาจารย์
19 มื้อบ่ครับ
19 มื้อแล้วค่ะ
เนาะครับเนาะ
19 สิไป
กำลังแต่ว่าบ่มีหญ้าเลย
อันนี้คุมหญ้ามันแห้งแฮง
คุมหญ้าตั้งแต่ตอนเราปลูกใหม่ๆ
แม่นค่ะ ปลูกมื้อหนึ่งเพิ่นก็ให้มาคุมหญ้าเลย ก็คุมหญ้าเลย
โอ้ นะครับ
บ่มีอันนี้
ได้ผลเลยครับนี่ บ่มีหญ้าจักเส้นเลย
หญ้า
แป้นเอิดเติดนะครับ
จ้า
ข้าวโพด อันนี้เฮาบ่ทันได้หดน้ำจักเทื่อแม่นบ่
หดเทื่อหนึ่งแล้วค่ะ หด
หดเทื่อหนึ่งแล้วบ่
จ้า หดฉีดยาอันฮอร์โมนนะจ้ะ
อ๋อ นะครับ
หดตอนยังน้อยๆ หด แบบว่าตัวสามมันย้านบ่เกิดก็เลยหดนะคะ
ระบบน้ำมันคือแม่ใส่แบบสปริงเกอร์เนาะ
สปริงเกอร์คือเก่าค่ะ
อ๋อ เฮาจะวาง ไอ้ท่อเมนนี่ใส่บัดนี่
ท่อเมนบ่คะ
ท่อเมนสปริงเกอร์ โอ้ นี่บ่ เอาไว้กลางแปลงเลยบ่
กลางจ้ะ นี่เด้
อ๋อ ผมบ่เห็นครับ เพิ่นฝังไว้ ฝังท่อไว้บ่
ฝังไว้ค่ะ
โอ้ นี่ครับ
มันจั่งบ่ดีดน้ำขึ้นค่ะ
โอ้ นี่เทคนิค เทคนิคนี่ครับ
จ้า จ้า
นี่ แม่นๆ นี่ครับ นี่ท่อเมนเพิ่นนะครับ
เจ็ดแปดแถวของเจ้า ของเขาเจ้าได้ 10 กว่าแถวพุ้นเด้นี่ จั่งค่อยอันสปริงเกอร์
ท่อเมนแม่ใส่ท่อจักนิ้ว 2 นิ้ว
2 นิ้วค่ะ
อ๋อ ก็เฮ็ดหัวออกมาสิเนาะ
จ้า
โอ้ เพิ่นฝังไว้เลยครับพี่น้องนี่
ค่ะ
ฝังเป็นลายไว้เลย
ค่ะ
ข้อดีของมันคือหยัง เขาฝังท่อเมนไว้
แบบว่าอันนั้นท่อมันเก่าแล้วน่าจะแบบน้ำมันอยากแตกออก
อ๋อ
คันหม่องใดน้ำหลายโพดมันก็เหลืองอะนะค่ะ เพิ่นก็เลยถมไว้ ถ้าเอาแนวเต็งมันก็อยากดีดออก เพราะว่าแป๊บเฮามันหลายปีนั่นนะค่ะ
ครับ
มันบ่แจบคือของใหม่ อันนี้มันได้หลายปีแล้ว
ครับ
มันก็ปลูกบางหามันก็ไปแล้วสองรอบสามรอบปีหนึ่ง
ปลูกทั้งเบิดจักไร่แม่ปีนี้
กะส่ำเก่านั่นแหละค่ะ นี่เด้ สองแปลง สองร่องนี่มันสิเป็น 10 ไร่ 10 ไร่เคิ่ง 10 ไร่ สามงานอยู่ดอก แต่ข้างหนองมันบ่ได้นะคะ ก็เลย
สุดไปพุ้นเลย ตัวนั้นก็แม่นบ่ฝั่งนั้น
นี่เลยค่ะ งาน
ปลูกพร้อมกันบ่แม่
แม่นค่ะ
เอาไปเบิ่งฝั่งพุ้น เบิ่ง
เบิ่งฝั่งนั้นก็ห่าง
แตกต่างนะครับ นี่
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เบิ่งบรรยากาศนะครับ
ค่ะ
ข้าวโพดงามๆของคุณแม่ปลูกนะครับ มาเบิ่งตอนน้อยๆจั่งสิฮู้ครับ เพราะว่าตอนใหญ่มาแล้วมันเบิ่งบ่ออกนะครับ ว่าเพิ่นปลูกแบบใด มันมืดไปเบิดนะครับ ปีกายเป็นไงผลผลิตเฮา โอเคอยู่ครับ
ผลผลิตก็ได้ดีอยู่ค่ะ สองรอบก็ 330,000 อยู่
สองรอบได้ 330,000
แม่นค่ะ รอบที่สองเฮาบ่ได้หดน้ำนี่มันสิได้แสนกว่าเลยเด้อาจารย์ 10 ไร่ก็ได้แสนอยู่
โอ้
และถืกไร่ละหมื่นก็ถือว่าคุ้มอยู่ เฮาบ่ได้หดน้ำนะคะ
ครับ
ฉีดแต่ฮอร์โมน เปลืองน้ำเฮาก็บ่ได้เปลืองเลย บ่ได้หดเพราะอันนี้เลย
นี่ฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง
จ้ะ โอ้ ห่างแฮงเลยอาจารย์ ห่าง ปลูกห่าง
ปลูกแนวขวางกับไฮ่นาเลยนะครับ
จ้า
ห่างนี่ครับ ปลูกระบบน้ำ โอ้ ตัวนี้ระบบน้ำแม่ก็ฝังใส่ในคันแทไว้เลยบ่
แม่นค่ะ ตัวนี้ข้างนี้อยู่คันแท มันสิมีร่องเดียว
รถฝังไว้เลยครับพี่น้อง
ตัวนั้นมันงานใหญ่ งานนั้นมัน 3 ไร่
นี่ครับ
ฝังไปนำคันแท
ฝังไว้ในคันแทแล้วครับ ก็ต่อไป
จ้ะ มันก็หด
โอ้ นะครับ
ตอนนี้ให้น้ำบ่ทันหลาย
ครับ
ลางคนเพิ่นก็บ่ทันหดเด้ค่ะ เดือนหนึ่งเพิ่นจั่งหดก็มี แต่นี่มันดินแห้งแฮง ดินโพนหลายกว่าตัวนี้
ตัวนี้ดินโพนหลายกว่า
แม่นค่ะ โพนมันหลายก็เลยต้องหดน้ำ
โอ้
ถ้าเขาเจ้าเป็นดินคันนาล้วนๆ เขาบ่หดก็ได้ มันเย็นอยู่ ซุ่มอยู่
บาดนี้ถังนี่เฮาไว้นำคันแท ถังอีหยังเนี่ย
ถังเอาไว้ถ้าพายกล้องติล่ะค่ะ เวลาเฮาเอากล้องไปก็พายน้ำฮอร์โมนไปเรื่อยๆ
โอ้
ไปเป็นยานมันจั่งบ่เมื่อย ทุกนาเพิ่นก็สิตั้งไว้แบบนั้น
เวลาเฮาฉีดแม่นบ่
แม่นค่ะ ฉีดไปฮอดหั้นเฮาก็ไปเอาหลักนั่น ฉีดไปฮอดหั้นเฮาก็ไปเอาถังนั่น
เอาน้ำใส่ไปหั้นเลย
ค่ะ
โอ้ ผมนึกว่าใส่ถังอีหยังไว้
บ่จ้ะ เวลาสิสมก็สมใส่กล้องเอา นี่แหละ แนวที่ฉีดก็มีบ่หลายเท่านี้
บาดนี้สปริงเกอร์แม่หดแต่ละเทื่อนี่ หดเทื่อละจักเสานี่ จักต้น
หดเทื่อละเก้าเสาค่ะ
เก้าเสา
จากหั้นมาหั้นนับมาฮอดเก้า ร่องละสักเก้า
เทื่อละเก้า
แม่นค่ะ ตอนนี้ก็หดคราวเดียว วิดแวดแวดแวดใส่ก็คราวเดียว
เฮาหดโดนบ่แต่ละช่วงแต่ละช่วง หรือเปียกก็ย้ายใหม่บ่
เอาซุ่มนะจ้ะ ถ้าเป็นข้าวโพดใหญ่เฮาก็หนักไปเรื่อย ถ้าโพดน้อยจั่งซี้เฮาก็หดพอซุ่มๆ
โอ้ ตอนใหม่ๆนี่บ่ต้องเน้นน้ำหลายปานใด เอาแต่พอซุ่มๆ
แม่นค่ะ อยากเบิ่งอยู่บ่ล่ะ เพิ่นสิเฮ็ดให้ เปิดให้เบิ่งก็ได้ตั๊ว
อยากเบิ่งอยู่แหล้วครับ
พ่อปุ๋ยเพิ่นอยากเบิ่ง เปิดน้ำให้อาจารย์เบิ่งแหน่
เออ นะครับ เดี๋ยวเพิ่นเปิดให้เบิ่ง
เปิดสปริงเกอร์นี่
เบิ่งสปริงเกอร์เพิ่นนะครับ นี่ที่เพิ่น
ไปเปิดหั้น เดี๋ยวสิเปิด
โอ้ เปิดวาล์วเปิดมาแต่ใด
แม่น
แม่ใช้แบบปั๊มแบบใด ซัมเมอร์บ่
ซัมเมอร์จ้ะ นี่แหละ
ซัมเมอร์จักแรง
แรงเคิ่ง
แรงเคิ่งเท่านั้น
ค่ะ
ได้เทื่อละเก้าเนาะ
เปิดน้ำทางนี้อยู่บ่เฒ่า
แสดงว่า
มันมีสปริงเกอร์นี่เดี๋ยว
แสดงว่าระยะห่างนี่ก็สิประมาณ 4 เมตรบ่แม่ นี่จักเมตรนี่
ห่างอยู่เด้อาจารย์
บ่ ระยะห่างอันสปริงเกอร์นะ
ห่างสปริงเกอร์บ่คะ
แต่ละเสาแต่ละเสานะ
อันนี้แป๊บ 4 เมตรก็ 4 เมตรแล้ว
บ่ได้ห่างแฮงนะ
ตามแป๊บเลยค่ะ
ประมาณ
แม่น ตาม
6 เมตรเหรอผมว่าเนี่ย แป๊บก็สิมาถึงที่แป๊บ
ว่านี่บ่
นี่ครับ
เราสิเบิ่งตัวนี้
ปลูกใส่ไฮ่นาครับ
เบิ่งตัวใกล้ๆ แล้วถ่ายนะ
เฮ็ดนาแล้วนะครับผม
บ่
เป็นตาออนซอนแฮง
เปิดหัวเดียวก็ได้
นะครับ
นี่นะจ๊ะ
นี่ตัวนี้เพิ่นใส่ระบบน้ำแบบสปริงเกอร์เบิด
ข้าวโพดห่าง เวลาเฮาใส่ปุ๋ยมันสิขึ้นเร็ว มันบ่ได้เบียดกัน
เออ นะครับ เทคนิคของคุณแม่คือเน้นห่างไว้ก่อน
เน้นต้นใหญ่
แต่ผมออนซอนว่ามันแปลนดี มันบ่มีหญ้านะครับ
คุ้มหญ้า
คุ้มหญ้าดีแฮง
จ้ะ
นะครับ ใช้ยาสูตรใดคุ้มหญ้าแม่ คือดีเลย คือทั่วๆไปนี่บ่
ยาก็ในร้านค้านี่แหละค่ะ
นะครับ
ยาแต่ละคนมันก็โตคุ้มหญ้าบ่คือกันค่ะ แล้วแต่
บ่คือกันนะครับ
อยู่นี่สิเป็นของอีหยังล่ะ พี่เด้
ได้ผลดีแฮงนะ เพิ่นกำลังฉีด
จ้ะ
เปิดสปริงเกอร์ครับ ให้
บ่เป็นหยัง ก็สิหดล่ะ
ระบบน้ำนะครับ น้ำกำลังมาครับพี่น้อง
มันบ่ออกบ่
มีเสียงน้ำ
พู้น อาจารย์เพิ่นสิ เพิ่น นี่หัวใด
นี่เลยครับ มานะ อันนี้เป็นหัวไทยประดิษฐ์บ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ หัวไทยประดิษฐ์
นี่หัวไทยประดิษฐ์เลยครับพี่น้องเนี่ย ระบบนี่ เบิ่งการหมุนของมันครับ
หัวหนึ่งมันก็หมุนกายกันหมดแล้ว
คือระบบน้ำ
เปิดรอบละเก้าหัว
พู้นกำลังฉีดฮอร์โมนพอดีนะครับนี่
จ้า ผู้เพิ่นฉีดฮอร์โมน
โอ้ พู้นครับ มันเปิดแล้วพู้น
ค่ะ แม่น ทางพู้นเพิ่นเปิดไว้ละ
เพิ่นเปิดได้พู้นเนาะนะครับ
จ้า เปิดเป็นล็อกเป็นล็อกนะ หดไปเรื่อย
ๆ ครับ โอ้ นี่คือการหดน้ำมันครับ
มันก็จะเป็นจังซี่
ถ้าเดินระบบน้ำไว้จังซี่มันก็ง่ายเนาะ
ง่ายค่ะ
บ่ได้ยากเลยครับพี่น้อง
เปิดไว้แล้วก็พากันไปนอน ถึงเวลาก็มาย้าย
พู้นครับ สบาย <laughs> โอ้ พู้นนะ พู้นเปิดนะครับ เก้ารายพร้อมกันเลย
แม่น มันสิเมื่อยแน่แต่ตอนเฮาฉีดนี่แหละ ยามมื้อแลงเฮาก็สิฉีดจังซี่
ครับ
มื้อนี้นี่พักไป 3 มื้อบ่ฉีด
คือฉีดฮอร์โมนเฮาเน้นฉีดยามมื้อแลงบ่แม่
แม่นค่ะ บางคนเพิ่นก็ฉีดยามมื้อเช้าตอนน้ำหมอก ยังแต่เช้าก็ได้อยู่ แต่ว่าอยู่นี่บ่ค่อยฉีดยามมื้อเช้านำหมู่ มักฉีดยามมื้อแลง หดน้ำใสๆ แล้วก็ฉีด มันจะขึ้นเร็ว คิดว่า
นะครับ
มันก็เลยคนละแบบเนาะ ฉีดยามมื้อเช้าก็ดี แต่บ่ค่อยฉีดยามมื้อเช้าอยู่นี่นี่
ครับ
ฉีดแต่ยามมื้อแลงค่ะ
งามครับ มันซ้อนแฮงมาเห็นแล้วครับ
มันกำลังขึ้นใหม่ค่ะ
กำลังขึ้นใหม่ๆ
มันบ่ทันได้กินฮอร์โมนดูคือหมู่ อันนี้เฮากำลังฉีดสองรอบ ของหมู่เพิ่นได้สี่รอบแล้ว
ครับ
สี่ห้ารอบแล้ว
ฮอร์โมนนี่แม่ใส่ฮอร์โมนตัวใด
ใส่ทุ่งเศรษฐีค่ะ
ทุ่งเศรษฐีเท่านั้น
แม่นค่ะ บ้านกำลังไปเอาอันสาวดอกคูณเต่ามังกรน่ะนะค่ะ
อ๋อ มา ครับ
ก็ผสมกันกับทุ่งเศรษฐี ทุ่งเศรษฐีสามห่อ ใส่เต่าอันดอกคูณนั่นห่อหนึ่ง
ครับ
ก็แล้วแต่บางคนมันก็ใส่กระต่าย มันก็จะมีปุ๋ยเกล็ดทุกแบบ ก็งามเบิดซุแบบค่ะ
ครับ
เพราะว่าแล้วแต่คนสิเลือกใส่ อยู่นี่ใส่แต่อันเต่ามังกร ก็เลยใส่แต่เต่ามังกร
ครับ
ใส่ตามที่เจ้าของถนัดนั่นนะคะ
เดี๋ยวไปทางใดก็มีแต่ข้าวโพดครับพี่น้อง ว่าเบิดทีบเบิดแดนเลย
ปีนี้หลายอาจารย์ หลายแฮง
ครับ
แถวนี้เต็มหมด จากบ่เคยมี เขาปลูกกันผู้ละ 900 โลก็มี อยู่นี่ปลูกแค่ 30 โล
นี่บ่ ทั้งเบิดนี่ใส่เมล็ดพันธุ์ 30 โล
แม่น 30 โล เคยใส่ 30 โลก็สาม เปิดหัว ปิดหัวใดล่ะ เซาถ่ายหรือบ่อาจารย์
ครับ ครับผม
เซาถ่ายปิดได้
เอา บ่เป็นหยังครับ ตัวนั้นน้ำปิดไว้ก็ได้ครับ
ปิดไว้ก็ได้น้ำแล้วล่ะ
ครับผม ถ่ายพี่น้องเบิ่งล่ะ พอได้เห็นนะครับ
พอเห็นวิธีเฮ็ด
การหดน้ำของเพิ่นนะครับ จ้า เปิดเทื่อละเก้ารายนะครับ เพิ่นใส่ปั๊มแค่แรงเคิ่งเท่านั้นพี่น้อง
ใส่แรงเคิ่ง หดเบิดมื้อฮอดค่ำ
หดเบิดมื้อนะครับ โอ้
จนกว่าสิแล้วพุ้นล่ะค่ะ ตอนนี้บ่ได้ใส่น้ำหลาย
ครับ เทคนิคของเพิ่นนี่คือฝังท่อไว้ในคันแทเบิดเลยครับนี่ ฝังไว้เบิดเลยครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ
มันจังบ่ของติล่ะ
เออ มันจังบ่ของ
เพราะว่าได้ใส่เป็นประจำนี่
ก็เฮ็ดแต่ว่าเอามาก็เตรียมใส่สายยางมาต่อใส่แค่นี้
เดือนมีนาเฮาก็ปลูกใหม่
นี่ครับ มันเฮ็ดอยู่เบิดปีเลยครับตัวนี้
มีนาก็ปลูกอีก
สองรอบแม่นบ่แม่ ปีหนึ่ง
จ้า สองรอบ
นะครับ
รอบสามก็คือเฮาดำนานะคะ ดำนาเอาข้าวไว้ถ้าลงทุนใหม่
ข้าวมันงามบ่โทษบ่นี่
ข้าวนั่นดำนั่นงามๆ งานเดียวนี่ก็ได้หลายหมื่นแล้ว
งานเดียวนี่นะ
แม่นค่ะ นี่มีฮอดต้นไม้นี่
ป๊าด
ปีกายได้เกือบ 40,000
เฮ็ดนาเนี่ย ตอนนี้ประมาณจักไร่เนี่ย 2 ไร่
3 ไร่อยู่
3 ไร่เนาะ
นี่มาฮอดนี่ นี่ 3 ไร่อยู่ นี่ต้นไม้นี่
นี่คือผลพลอยได้จากการเฮ็ด
แม่นมันไปได้ดีนำข้าวอยู่ค่ะ
ข้าวโพด
แม่นดูดำเอานะ จ้างเขาเจ้าดำก็บ่
เพราะว่าดินมันงามอีหลีเนาะ แม่น ดินนี่เฮา
ดำข้าวเดียวมันก็งามแล้ว
ปลูกมาหลายปี
มันบานใบมันก็บ่หลาย มันสิมีแต่ฮวง
โอ้
เฮาดำมันบ่คือเฮาหว่าน
นะครับ ก็คือดินแถวนี้ตะกี้เป็นดินทรายแม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
ดินทรายเลย ขาวๆ
ทรายล้วน
บ่มีหยังเลยนะครับ
แม่นค่ะ แต่กี้มันจะเป็นดินทราย ต้นอันกกอีหยังที่แบบมันเกิดเหลืองๆ เต็มแต่กี้ สมัยแต่กี้นะคะ
ครับ
พอมาปะเป็นปลูกข้าวโพดมาหลายปี มันก็ขี้ไก่ละ ปรับสภาพดิน มันดีนำขี้ไก่
ขี้ไก่เนาะ
ถ้าขี้ไก่หลายก็แหล่แฮงนั่น ของน้องเขาใส่หลาย นี่ขี้ไก่ 300 สอบ
โอ้
พุ่นของน้องนั่น 7 ไร่กว่า บ่ถึง 8
ขี้ไก่นี่เฮาสั่งมาบ่หรือซื้อมาทั่วไป
สั่งมาจ้ะ ซื้ออยู่ไสก็มี เดี๋ยวนี้จะแม่นหลาย
บ่ครับ
รถหนึ่ง 20,000
ครับ
ตอนใหม่ๆ ก็ 17,000 บัดเดี๋ยวนี้ก็สอบละ 30 แต่ก่อน 25 จังซี้นะคะ
โอ้ ครับ
ช่วงคนสิเอาหลายมันก็ขึ้นทุกอย่างล่ะ
ครับ เฮาต้องฟ้าวซื้อไปก่อนเนาะ
จ้า แม่น เอามาก่อนก็แม่น
โอ้ ครับ นี่เทคนิคก็คือเน้นขี้ไก่หลายเนาะ
เน้นขี้ไก่นั่นแหละจ้ะ ขี้ไก่ฝุ่นนี่แหละ ตัวมันพางาม นี่ขี้ไก่น้อยก็สีก็บ่ค่อยแหล่แฮง
ครับผม
บานก็รอปุ๋ยยูเรีย รอบนี้ก็ปุ๋ยยูเรียแหละ
อ้าว สุดท้ายฝากพี่น้องเฮาสำหรับไผสิปลูกข้าวโพดนี่ ให้คำแนะนำพี่น้องเฮาอีกแหน่
ไผอยากเฮ็ดก็ลองเบิ่งจ้ะ
เออ ลองเบิ่ง
ก็เฮ็ดบ่ยาก
ลองเบิ่งของคุณแม่ล่ะ บ่ได้ยากเลยนะครับ
ถ้าเฮาเข้าใจแล้วมันก็บ่ได้ลำบากแฮงดอกจ้ะ มันก็ยามมื้อแลงก็ฉีดยาฮอร์โมน มันก็เป็นปกติ มื้อใดบ่อยากฉีดนี่ 3 มื้อแล้วเมื่อย บ่อยากฉีดก็คืออยู่ค่ะ คือเฮาก็บ่ต้องไปเน้นกับมัน ถ้าเฮ็ดใหม่ก็บ่เข้าใจก็ยังสิวุ่นนำมันแหน่อยู่ดอก
ครับ
ถ้าพอเฮาฮู้ทางมันแล้วก็บ่ปานใด
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องนำ ถ้าพี่น้องโทรมาสอบถามนะครับ พอได้คำปรึกษาแหน่นะครับ
092
ครับ
760
760
1391
1391
จ้า แม่ปุ๋ยคือเก่า
แม่ปุ๋ยเนาะนะครับยินดีต้อนรับนะครับ
ค่ะแม่นค่ะ
จ้า หรือสิมาเบิ่งตัวอย่างก็ได้นะครับผม
ลางมื้อบ่ได้รับโทรศัพท์บ่แม่นหยังเด้ ช่วงลงสวน
<laughs>
ลงไปกลางเว็นไปตอนไปสาม
อ้าว แบ่งปันกันครับ พี่น้องปลูกใหม่เพิ่นบ่ฮู้ครับ พอได้
วิทยาทาน
เป็นที่ปรึกษาเนาะครับเนาะ
จ้า จ้า จ้า
โอเคครับ มื้อนี้ขอบคุณคุณแม่หลายครับผม
จ้า
ขอบคุณมากครับผม
จ้า
เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับพี่น้อง ที่มันงามหลายครับ มาเห็นแล้วออนซอนนะครับ
มันห่าง
เพิ่นบริหารจัดการได้นะครับ เพิ่นเฮ็ดมาหลายปีแล้ว เบิ่งมันบ่เป็นตายากนะครับ ระบบน้ำมันก็วางไว้เบิดทุกอย่างนะครับผม แค่ให้ปุ๋ยฉีดยานะครับ แค่นี้เองนะครับ บ่ได้ยุ่งยากปานใดนะครับ เอาสูตรคุณแม่เพิ่นไปใช้ได้ครับ สูตรทั้งห้านะครับ 70 ถึง 75 นะครับ นี่เพิ่นเฮ็ดมานะครับ ปีกายก็ได้เงินเป็น 300,000 กว่าบาทนะครับ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้องครับ โอเคครับ มื้อนี้พ้อกับพี่น้องส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ